ท่านกำลังรับฟังมหากาพย์พุทธจริต พุทธประวัติฉบับภาษาสันสกฤตของมหากวีอัศวโฆษซึ่งแปลเป็นภาษาไทยโดยสำเนียงเลื่อมใส สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ลำดับต่อไปกระผมจะนำมหากาพย์พุทธจริตสารคที่ 28 ซึ่งเป็นสารคสุดท้ายมานำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังเป็นตอนต่อไปนะครับ สารคที่ 28 ชื่อว่าการแจกพระบรมสารีริกธาตุ เจ้ามัลละทั้งหลายได้ทำการบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยพิธีการที่ยิ่งใหญ่อย่างเหมาะสมเป็นเวลาหลายวัน ต่อมาจึงได้มีราชทูตจากกษัตริย์ผู้ปกครองนครใกล้เคียง7นครเดินทางมายังเมืองนั้นตามลำดับเพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ครั้งนั้นเมื่อได้ฟังสารจากราชทูตเหล่านั้น เพราะความทะนงและเพราะความศรัทธาเลื่อมใสในพระบรมสารีริกธาตุเจ้ามัลละทั้งหลายจึงตั้งพระทัยที่จะไม่ยอมแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแต่ต้องการจะทำการรบแทน เมื่อได้ฟังคำตอบจากเจ้ามัลละทั้งหลายเช่นนั้น กษัตริย์จาก7นครผู้เป็นเสมือนลมพายุทั้ง7จึงกรีธาทัพที่มีกองกำลังอันเข้มแข็งดุจกระแสน้ำเชี่ยวของแม่น้ำคงคาในฤดูน้ำหลากเสด็จออกมาด้วยความโกรธแค้นต่อเมืองซึ่งเรียกภายหลังว่ากุสะ ครั้งนั้นเมื่อได้ยินเสียงม้าของกษัตริย์เหล่านั้นชาวเมืองจึงรีบรุดออกจากป่าและเดินทางเข้าเมืองด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก ครั้งนั้นกษัตริย์ทั้ง7ได้ล้อมเมืองนั้นและล่ามช้างศึกไว้ในป่าใกล้ๆ เมื่อทรงจัดกระบวนทัพไปตามรูปแบบที่เหมาะสมแก่วงของตนแล้วจึงได้ท้ารบกับเจ้ามัลละทั้งหลายผู้เกรียงไกร ครั้งนั้นเมืองนั้นตกอยู่ในห้วงทุกข์เหมือนกับหญิงที่ประสบกับความเศร้าโศกซึ่งกำลังยกแขนคือหลังคาและปิดตาคือประตูทั้งหลายด้วยขนตางอนคือแส้จามรี เมื่อกษัตริย์ทั้ง7ผู้ทรงรุ่งเรืองด้วยพระราชอำนาจและทรงฉายแสงวาวับด้วยความปราดเปรียวเสด็จมารวมกันด้วยพระประสงค์อันเดียวกัน พื้นปฐพีจึงกลายเป็นสถานที่น่าสะพรึงกลัวราวกับท้องฟ้ายามมีดาวเคราะห์ทั้ง7ส่องแสงขึ้นพร้อมกัน ครั้งนั้นจมูกของหญิงชาวบ้านถูกกลิ่นของช้างที่ล่ามไว้ในหนทางที่เคยเดินรบกวนดวงตาก็ถูกฝุ่นที่ฟุ้งขึ้นเพราะงวงของช้างรบกวน และหูก็ถูกเสียงของม้าช้างและเสียงกลองศึกรบกวน ครั้งนั้นทั่วทุกทิศมีการตั้งกองทัพเตรียมรบโดยใช้กองทัพช้างและกองทัพม้าปิดล้อมประตูทั้งหลายไว้ส่วนหนึ่ง ขณะเดียวกันก็มีการตระเตรียมลูกดอกและน้ำมันเพลิงไว้บนเครื่องยิง ครั้งนั้นชาวเมืองทั้งหลายได้ละทิ้งความขลาดที่เกิดจากความกลัวและมีจิตใจกล้าหาญพากันรวบรวมกำลังมายังป้อมปราการพร้อมกับถือหอกดาบและลูกศรจดจ้องไปที่ข้าศึกราวกับพญาเหยี่ยวเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู บางพวกร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นบางพวกรวมกำลังเข้าเป่าสังบางพวกถาโถมตัวเข้าไปอย่างรุนแรงในขณะที่บางพวกกวัดแกว่งดาบอันคมกริบ ครั้งนั้น เหล่าภรรยาของพวกนักรบเมื่อเห็นเจ้ามัลละทั้งหลายเตรียมพร้อมที่จะรบเพื่อชัยชนะและตะโกนก้องร้องบอกชื่อของตนเหมือนกับนักมวยปล้ำในขณะนั้นจึงได้เตรียมใจเตรียมยาและรางวัลเพื่อนักรบของตนณที่นั้น หญิงที่เป็นญาติของเหล่านักรบทุกคนต่างตัวสั่นแต่ก็ช่วยผูกมัดเสื้อเกราะให้กับบุตรชายผู้ปรารถนาจะออกสู่แนวหน้าในสมรภูมิ หญิงเหล่านั้นได้ประกอบพิธีต่างๆด้วยเวทมนต์เพื่อให้บุตรชายปลอดภัย ในขณะที่สีหน้าเศร้าหมองและไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ หญิงพวกหนึ่งมีใบหน้าซึมเศร้าคล้ายกับกวางตัวเมียเมื่อจะเข้าไปหาสามีก็ถือเอาธนูที่สามีชื่นชอบไปส่งให้ ขณะที่จ้องมองวีรบุรุษผู้กำลังมุ่งหน้าไปสู่สมรภูมิการก้าวเดินของพวกเธอก็หยุดชะงักลงจะไปข้างหน้าก็ไม่ใช่หรือจะหยุดอยู่กับที่ก็ไม่เชิง เมื่อกษัตริย์ทั้งเจ็ดทอดพระเนตรเห็นเจ้ามัลละทั้งหลายตระเตรียมกองกำลังอย่างนั้น และเสด็จออกมาเพื่อจะรบดุจงูที่ถูกขังไว้ในตุ่ม กษัตริย์เหล่านั้นจึงปลุกพระทัยที่จะต่อสู้ พราหมณ์คนหนึ่งชื่อโทรณะ เห็นรถศึกกองทัพช้างกองทัพม้าและพลเดินเท้าที่ทุกฝ่ายต่างตื่นเต้นและตั้งใจจะรบอย่างเต็มที่จึงได้กล่าวคำนี้ขึ้นด้วยความรอบรู้และด้วยความเมตตากรุณาต่อหมู่มนุษย์ว่า ในสนามรบท่านทั้งหลายอาจจะชนะเหนือชีวิตและปราบความเกรี้ยวกราดของข้าศึกศัตรูโดยลูกศร แต่ไม่ง่ายเลยที่จะทำเช่นนั้นกับบุคคลที่อยู่นอกป้อมปราการและยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเมื่อข้าศึกทั้งหลายของพวกท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวเช่นนี้ หรือถ้าท่านทั้งหลายสามารถเอาชนะข้าศึกได้โดยการปิดล้อม มันเป็นธรรมแล้วหรือที่จะทำลายยึดครองและประทุษร้ายประชาชนซึ่งเป็นชาวเมืองผู้บริสุทธิ์ เปรียบเช่นงูพิษทั้งหลายที่เลื้อยเข้าไปในโพรงพอพบกันย่อมฉกกัดซึ่งกันและกัน ไม่มีชัยชนะอย่างสมบูรณ์ที่ได้จากการทำร้ายกัน หรือไม่มีเลยที่ผู้ถูกทำร้ายจะได้รับชัยชนะ แม้คนผู้ด้อยค่าหากนำไฟมาเมื่อได้ฟังข่าวการโจมตีเมืองนี้เขาก็จะกลายเป็นผู้มีค่ามหาศาลเหมือนลูกไฟเล็กๆรวมกันเข้ากลายเป็นกองเพลิงใหญ่ที่มีพลังเผาผลาญ คนทั้งหลายผู้ฝักใฝ่ในธรรมแม้จะถูกปิดล้อมไว้ในเมืองแต่ก็ยังขับไล่ศัตรูที่หมายจะฆ่าพวกเขาได้ด้วยตบะ แม้พวกเขาจะมีท่อนแขนอันอ่อนล้าแต่ก็ยังชนะกรันธมะในเมืองกุสะได้ด้วยพลังของศาสนา กษัตริย์ทั้งหลายผู้ปรารถนาผืนปฐพีทั้งหมดไม่ว่าจะเพื่อพระเกียรติยศหรือเพื่อขยายราชอาณาจักรหรือเพื่อวัตถุเครื่องเร้าอารมณ์ ก็จะต้องละผืนปฐพีนี้และกลับไปสู่ธุลีดินเหมือนเดิมเปรียบเหมือนฝูงโคเมื่อดื่มน้ำจากสระแล้วก็ต้องกลับไปสู่ทุ่งหญ้าเหมือนเดิม ดังนั้นเมื่อเห็นอย่างถูกต้องว่าธรรมะและอัฏฐะต้องการสิ่งใดพวกท่านจะต้องพยายามโดยใช้สันติวิธี เพราะผู้ที่ชนะโดยใช้ลูกศรอาจจะต้องกลับมาเป็นศัตรูกันอีกแต่ผู้ที่ได้ชัยชนะโดยสันติวิธีจะมีความรู้สึกที่ไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่านทั้งหลายและกองทัพของท่านทั้งหลายก็ไม่อาจที่จะเผชิญกับกองทัพของข้าศึก ท่านทั้งหลายจึงควรจะประพฤติขันติธรรมตามหลักคำสอนของพระศากยมุนีผู้ที่ท่านทั้งหลายต้องการจะถวายสักการะ เพราะเหตุนั้น ถึงแม้จะเป็นกษัตริย์แต่เมื่อสัตบุรุษได้ถวายคำแนะนำในการตัดสินพระทัยและกราบทูลให้ทราบถึงความดีที่แท้จริงด้วยถ้อยคำที่ตรงไปตรงมาและด้วยความเมตตากรุณาของพราหมณ์คนหนึ่ง กษัตริย์ทั้งหลายจึงตรัสว่า คำพูดของท่านนับว่าเหมาะแก่การและฉลาดหลักแหลมทั้งยังพูดด้วยท่าทีที่เป็นมิตรเพื่อประโยชน์แก่พวกเรา บัดนี้ ท่านจงทราบความประสงค์ของกษัตริย์ทั้งหลายที่พากันเสด็จมาด้วยความฝักใฝ่ในธรรมและด้วยความเชื่อมั่นในพลังแห่งตน ตามธรรมดา คนทั้งหลายทำกิจการต่างๆก็เพื่อสนองกิเลสตัณหาหรือเพราะความโกรธหรือเพื่ออำนาจหรือเพื่อความตายของผู้อื่น พวกเราเมื่อได้แรงบันดาลใจจากท่านผู้ควรเคารพจึงยอมทิ้งธนูอย่างง่ายดายเพื่อที่จะถวายสักการะแด่พระพุทธองค์ ในการทำพิธีทักษิณาเพื่อให้ได้รับความยิ่งใหญ่ สิสุปาละ และชาวเจทิยังได้พยายามต่อสู้กับพระกฤษณะ แล้วทำไมพวกเราจึงไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อทำการบูชาพระพุทธองค์ผู้ทรงสละความยิ่งใหญ่นั้นแล้ว วริษณิและอันทกะราชาผู้ปกครองแผ่นดินยังได้สู้รบกันเพื่อแย่งชิงสตรีนางหนึ่งแล้วทำไมพวกเราจึงไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธองค์ผู้ทรงข้ามพ้นกามราคะแล้ว ฤาษีขี้โกรธผู้เป็นบุตรของพริคุยังยกอาวุธขึ้นเพื่อประหัตประหารกษัตริย์ทั้งหลายแล้วทำไมพวกเราจึงไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธองค์ผู้ทรงข้ามพ้นความโกรธได้แล้ว ไทตยะ แม้เป็นผู้ดุร้ายที่สุดก็ยังถึงความพินาศโดยการโอบกอดความตายที่มาในร่างของนางสีดา แล้วทำไมพวกเราจึงไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธองค์ผู้ทรงสละราชสมบัติทั้งปวงได้แล้ว ในทำนองเดียวกัน เอลิและปักกะก็ยังถูกทำลายเพราะความเป็นศัตรูกันที่เพิ่มขึ้นในระหว่างทั้งสอง แล้วทำไมพวกเราจึงไม่เสี่ยงชีวิตเพื่อบูชาพระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นอิสระจากโมหะ การสู้รบเหล่านี้และการสู้รบอื่นๆที่อุบัติขึ้นในโลกล้วนแต่มีกำเนิดมาจากข้อผิดพลาดทั้งนั้น แล้วเหตุใดเล่าพวกเราจึงไม่ต่อสู้ขจัดมันออกไปในเมื่อต่างก็มีความเคารพศรัทธาในพระบรมศาสดา และสิ่งนี้ก็เป็นประโยชน์ของพวกเรา ดังนั้น สิ่งนี้คือเป้าหมายของพวกเรา ท่านจงไปในฐานะตัวแทนของพวกเราอย่างรีบด่วนและจงพยายามด้วยความสามารถของท่านทั้งหมดซึ่งอาจจะทำให้เป้าหมายนี้สำเร็จผลได้โดยไม่มีการต่อสู้ คำพูดของท่านที่พูดด้วยหลักธรรมนี้ทำให้พวกเราได้ยับยั้ง ถึงแม้พวกเราจะเตรียมพร้อมแล้วเพื่อต่อสู้กันด้วยลูกศรอันแหลมคม เปรียบเหมือนคาถาได้ยับยั้งงูพิษที่ดื่มพิษของมันเองลงไปในร่างกายฉะนั้น โทรณพราหมณ์น้อมรับคำสั่งของกษัตริย์ทั้งหลายว่า ข้าพระองค์จะทำตามนั้น แล้วจึงเดินทางเข้าสู่เมือง จากนั้นจึงได้เข้าเฝ้าเจ้ามัลละทั้งหลายและได้กราบทูลคำนี้ในเวลาที่เหมาะสมว่า เหล่ากษัตริย์ผู้ทรงถือธนูไว้ในพระหัตถ์และทรงสวมเสื้อเกราะส่องแสงวาวับประดุจพระอาทิตย์พากันตั้งมั่นอยู่ที่ประตูเมืองของพระองค์ทั้งหลายและพร้อมจะกระโจนเข้าใส่ดุจราชสีห์ที่กำลังจะตะครุบเหยื่อ เมื่อคำนึงถึงดาบที่อยู่ในฝักและธนูที่ประดับด้วยทอง กษัตริย์เหล่านั้นมิได้หวั่นเกรงต่อคำท้าทายในการรบเลย แต่เมื่อระลึกถึงพระสัทธรรมของพระมหามุนีกษัตริย์เหล่านั้นต่างเกรงกลัวต่อการละเมิดพระสัทธรรม กษัตริย์เหล่านั้นตรัสว่า ขอจงทรงใคร่ครวญถึงความตั้งใจในการมาของพวกเรา พวกเราไม่ได้มาเพื่อช่วงชิงอาณาจักรหรือราชสมบัติ ไม่ได้มาเพราะทิฏฐิมานะหรือความเป็นศัตรู แต่เป็นเพราะพวกเรามีความภักดีต่อพระมหามุนี พระมหามุนีทรงเป็นบรมครูของพวกท่านและของพวกเราเหมือนกัน นี้คือปัญหา ดังนั้น มวลมิตรพี่น้องทั้งหลายจึงได้ประชุมกันและเดินทางมาที่นี่ด้วยวัตถุประสงค์อันเดียวกันคือการบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระบรมศาสดา ความตระหนี่ในทรัพย์ไม่ได้เป็นบาปหนักเหมือนความตระหนี่ในธรรมเลย การตัดสินใจพูดด้วยท่าทีที่ตระหนี่นั้นเป็นบาป และบาปนั้นก็เป็นศัตรูของพระสัทธรรมอย่างแท้จริง ถ้าท่านทั้งหลายตัดสินพระทัยที่จะไม่แบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุ ดังนั้นก็จงเสด็จออกจากป้อมปราการและจงรอคอยอาคันตุกะของพวกท่านเถิด ผู้ที่มีกำลังแข็งแรงอยู่ภายในประตู แต่ไม่มีกำลังแข็งแรงด้วยลูกศร หาใช่ผู้ถือกำเนิดในวงกษัตริย์ไม่ นี่คือสารที่กษัตริย์เหล่านั้นส่งถึงพระองค์ทั้งหลาย และนี้ย่อมแสดงถึงความปรารถนาดีและความกล้าหาญของกษัตริย์เหล่านั้น ข้าพระองค์ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วด้วยความกรุณา ดังนั้นขอจงทรงสดับสิ่งที่ข้าพระองค์จะกราบทูลต่อไป การทะเลาะวิวาทย่อมไม่ก่อให้เกิดความสุขหรือความเป็นธรรมแก่ฝ่ายใดเลย ขอทุกพระองค์จงอย่ามีพระทัยประทุษร้าย จงประพฤติตามแนวทางแห่งสันติ เพราะพระมหามุนีทรงสั่งสอนเรื่องขันติ ซึ่งทำให้ไฟแห่งศรัทธาลุกโชติช่วงอยู่นิจนิรันดร์ คนจำนวนมากนำตนเข้าสู่สงครามก็เพื่อให้ได้สิ่งหนึ่งในสองสิ่งนี้ คือทรัพย์หรือกาม แต่สำหรับผู้มีธรรมอันประเสริฐ ความสงบและความเป็นศัตรูกล่าวได้ว่าสองสิ่งนี้จะต้องแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาด การที่ท่านทั้งหลายผู้เคารพต่อพระพุทธองค์ ผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณา ซึ่งบรรลุถึงความสงบด้วยพระทัยที่เปี่ยมไปด้วยพระเมตตา และทรงแสดงธรรมแก่สรรพสัตว์ให้มีความเมตตาต่อกันนั้น ขัดกับหลักการของพวกท่านที่จะทำร้ายกัน ดังนั้น โดยการแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์เหล่านั้น พระเกียรติยศและพระธรรมกายก็จะบังเกิดขึ้น ด้วยวิธีนี้ท่านทั้งหลายก็จะบรรลุถึงความสงบ และกษัตริย์เหล่านั้นก็จะได้รับพระธรรมกายและพระเกียรติยศเช่นเดียวกัน เราทั้งหลายผู้ประพฤติตามพระสัทธรรมควรรวมเข้าเป็นอันเดียวกันกับพระสัทธรรมนั้นโดยความวิริยะอุตสาหะ ถึงแม้จะมีบางคนพลัดตกจากพระสัทธรรมก็ตาม เพราะว่าคนทั้งหลายผู้รวมเข้าเป็นอันเดียวกันกับคนอื่นโดยอาศัยพระสัทธรรมย่อมทำให้พระสัทธรรมดำรงอยู่ยั่งยืนนาน พระมหามุนีผู้ประเสริฐได้ตรัสไว้แล้วว่า การให้ธรรมประเสริฐยิ่งกว่าการให้ทั้งปวง บางคนอาจให้ทรัพย์ แต่ผู้ให้ธรรมนั้นยากที่จะหาพบได้ ครั้งนั้น เจ้ามัลละทั้งหลายเมื่อได้สดับคำพูดที่เป็นธรรมซึ่งเป็นที่ยอมรับและเป็นที่น่าพอใจจากพราหมณ์ผู้มีเกียรติเสมอด้วยโทรณาจารย์ในด้านความรู้ต่างจึงมองพระพักตร์ของกันและกันด้วยความละอายใจและได้ตรัสกับโทรณพราหมณ์ว่า โอ้การแก้ปัญหาของท่านนับว่าเป็นวิธีของปิยมิตรและประกอบด้วยคุณความดี สิ่งนี้นับว่าเหมาะสมกับพราหมณ์ เราทั้งหลายเหมือนกับม้าพยศที่พลัดหลงไปสู่หนทางที่ผิดและท่านได้นำพวกเรากลับมาสู่หนทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง พวกเราควรปฏิบัติตามคำพูดของท่านเป็นแน่แท้ เพราะเป็นเรื่องสมควรที่จะยอมรับคำแนะนำของมิตรผู้มีความกรุณา เพราะผู้ที่เมินเฉยต่อคำพูดของปิยมิตรย่อมตกไปในห้วงทุกข์และโศกเศร้าเสียใจในภายหลัง ครั้งนั้นเจ้ามัลละทั้งหลายผู้มีความภักดีและมีคุณธรรมได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุของพระผู้ทรงรู้แจ้งโลกธาตุออกเป็น8ส่วน ทรงเก็บไว้เองส่วนหนึ่งและทรงมอบส่วนที่เหลืออีก7ส่วนให้แก่กษัตริย์ทั้ง7กษัตริย์ทั้ง7เมื่อทรงได้รับการปฏิบัติจากเจ้ามัลละทั้งหลายอย่างสมพระเกียรติจึงพากันเสด็จกลับสู่เมืองของตนด้วยความปีติยินดีเพราะได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้ว จากนั้นกษัตริย์เหล่านั้นจึงได้สร้างสถูปขึ้นในเมืองของตนเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระมหามุนีด้วยการประกอบพิธีอย่างถูกต้องและเหมาะสม ครั้งนั้นโทรณพราหมณ์ปรารถนาจะสร้างสถูปถวายพระมหามุนีในดินแดนของตนจึงได้ถือเอาภาชนะบรรจุพระบรมธาตุเป็นส่วนแบ่งของตน ส่วนประชาชนทั้งหลายที่มีนามว่าปิสละผู้มีความจงรักภักดีต่อพระมหามุนีก็ได้เก็บเอาพระสรีรังคารที่เหลืออยู่ทั้งหมดไว้ ดังนั้น ครั้งแรกจึงมีสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคล้ายกับเนินเขาสีขาวบริสุทธิ์จำนวน8องค์ สถูปของโทรณพราหมณ์ซึ่งบรรจุภาชนะสำหรับแจกพระธาตุนับเป็นสถูปที่9และอีกสถูปหนึ่งซึ่งสร้างเป็นที่บรรจุพระสรีรังคารนับเป็นสถูปที่10กษัตริย์ทั้งหลายพร้อมด้วยประชาชนตลอดจนหมู่พราหมณ์และบุตรได้ทำการบูชาสถูปของพระมหามุนีบนพื้นปฐพีซึ่งประดับด้วยธงทิวปลิวไสวคล้ายกับยอดเขาไกรลาสที่มีหิมะปกคลุม กษัตริย์ทั้งหลายได้ถวายสักการะอย่างยิ่งใหญ่ต่อสถูปที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระชินเจ้าด้วยการสวดมนต์ภาวนาด้วยการประพรมน้ำหอมชั้นเลิศด้วยพวงมาลาที่งดงามและด้วยการประโคมดนตรี ในกาลต่อมา พระอรหันตเถระจำนวน500รูปได้มาประชุมกันในเมืองที่มีภูเขาทั้งห้าเป็นสัญลักษณ์คือเมืองราชคฤห์และที่ข้างภูเขานั้น พระอรหันตเถระทั้งหลายได้ทำการรวบรวมคำสอนของพระมหามุนีเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรมอีก พระอรหันตสาวกทั้งหลายพิจารณาเห็นว่าพระอานันทะเป็นผู้ได้สดับพระสัทธรรมทั้งหมดจากพระมหามุนีจึงได้อาราธนาพระไวเทหมุนีหรือพระอานันทะโดยความเห็นพ้องจากที่ประชุมสงฆ์เพื่อให้พระเถระสาธยายทบทวนหลักธรรมต่างๆครั้งนั้น พระอานันทะนั่งในท่ามกลางระหว่างสงฆ์เมื่อกล่าวว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ แล้วจึงได้ทบทวนพระสัทธรรมเหมือนกับที่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเป็นยอดพระธรรมกถึกทรงแสดงพร้อมกับบอกถึงสถานที่การปรารภหัวข้อธรรมเวลาและบุคคลที่รับฟังพระธรรมเทศนานั้น ด้วยวิธีนี้พระอานันทะจึงได้ร่วมกับพระอรหันตสาวกทั้งหลายสังคายนารวบรวมพระธรรมวินัยของพระมหามุนีจนสำเร็จ และด้วยความภาคเพียรศึกษาพระธรรมวินัยของพระมหามุนีอย่างบริบูรณ์มนุษย์ทั้งหลายจึงได้ข้ามพ้นแล้วกำลังข้ามพ้นและจะข้ามพ้นความโศกทั้งปวง ในกาลต่อมาพระเจ้าอโศกผู้มีพระศรัทธามั่นคงได้ทรงประสูติขึ้นมา พระองค์ทรงทำให้ศัตรูผู้หยิ่งยโสเกิดความเศร้าโศกและทรงถอนความเศร้าโศกของปวงประชาทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นที่ดึงดูดสายตาเหมือนกับต้นอโศกที่สะพรั่งโดยดอกและผล พระองค์ผู้ทรงเป็นเกียรติยศอันรุ่งเรืองของราชวงศ์เมารยะ เมื่อทรงจัดแจงพระราชกรณียกิจเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนแล้วจึงได้จัดสร้างพระสถูปทั่วทั้งแผ่นดินด้วยเหตุนี้พระองค์ผู้เคยได้รับการขนานพระนามว่าจันทาโศกจึงทรงได้รับพระนามใหม่ว่าอโศกธรรมราชา พระผู้เป็นเชื้อสายแห่งราชวงศ์เมารยะ ได้ทรงรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุของพระมหามุนีที่เคยบรรจุอยู่ในสถูปทั้ง7มาไว้ด้วยกัน จากนั้นจึงแบ่งพระบรมสารีริกธาตุทั้งหมดอย่างเหมาะสมเพื่อไปบรรจุในมหาสถูป 84,000 องค์ซึ่งเปล่งแสงเป็นประกายงดงามเหมือนกับเมฆในฤดูสรัตในวันเดียวกัน บรรดาสถูปชุดแรกที่สร้างขึ้น สถูปองค์ที่8ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่เมืองรามปุระ ได้รับการคุ้มครองโดยหมู่นาคที่มีศรัทธาดังนั้น พระเจ้าอโศกจึงไม่ได้พระบรมสารีริกธาตุมาจากสถูปนั้น แต่ถึงกระนั้นความศรัทธาของพระองค์ที่มีต่อพระบรมสารีริกธาตุก็มิได้ลดน้อยลงไป ดังนั้น แม้จะทรงดำรงอยู่ในสิริราชสมบัติซึ่งเป็นสิ่งที่ควรหลีกหนี แม้จะทรงดำรงพระชนอยู่ท่ามกลางสิ่งที่น่ายินดีซึ่งเป็นข้าศึกต่อจิตใจ แม้จะไม่ได้ครองผ้าจีวรที่ย้อมด้วยน้ำฝาดถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงชำระพระทัยให้บริสุทธิ์และทรงได้บรรลุผลขั้นแรกคือโสดาปัตติผล ด้วยเหตุนี้ใครก็ตามอยู่ที่ใดก็ตามสักการบูชาแล้วกำลังสักการบูชาหรือจะสักการบูชาพระมหามุนีเขาย่อมชื่อว่าได้รับแล้วย่อมได้รับและจะได้รับซึ่งผลอันสูงสุดที่น่ายินดี คนฉลาดเมื่อทราบพระคุณของพระมหามุนีเช่นนี้แล้วทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์เขาย่อมได้รับผลเช่นเดียวกันไม่ว่าจะด้วยการเคารพสักการะพระมหามุนีผู้ยังทรงพระชนอยู่หรือด้วยการถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ผู้ปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ดังนั้นบุคคลจึงควรถวายสักการะพระมหามุนีผู้มีพระทัยประกอบด้วยพระมหากรุณาอันล้ำเลิศผู้ทรงเป็นยอดของบุคคลที่ควรบูชาผู้ทรงรู้แจ้งพระสัทธรรมอันยอดเยี่ยมสูงสุดไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีข้อบกพร่องและมีแต่ประโยชน์ฝ่ายเดียว ในโลกนี้เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ได้ทรงทำอะไรไว้แล้วทำไมจึงจะไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคนฉลาดที่จะแสดงความกตัญญูต่อพระพุทธองค์ผู้ได้ทรงทำความเพียรอย่างยิ่งใหญ่เพื่อผู้อื่น เพราะอาศัยพระมหากรุณาของพระองค์และเพราะอาศัยพระญาณอันสูงสุดในการรับรู้สภาวะจิตของมนุษย์ เมื่อเห็นว่าในโลกนี้ไม่มีอันตรายใดเทียบได้กับชราและมรณะ และบนสวรรค์ก็ไม่มีอันตรายใดเทียบได้กับการตกจากสวรรค์ จะมีอะไรเล่าที่สัตบุรุษควรจะบูชาเหมือนกับพระพุทธองค์ผู้ทรงรู้แจ้งอันตรายทั้งสองของจักรวาล ตราบเท่าที่ยังมีการเกิดความทุกข์ก็ย่อมเกิดตามมาเสมอ และไม่มีความสุขใดจะเทียบได้กับความเป็นอิสระจากการเกิดใหม่ ดังนั้น จะมีอะไรเล่าที่สัตบุรุษควรจะบูชาเหมือนกับพระพุทธองค์ผู้ทรงบรรลุถึงความหลุดพ้นและทรงประทานความหลุดพ้นนั้นแก่ชาวโลก งานกวีนิพนธ์นี้ ข้าพเจ้าผู้มีนามว่าอัศวโคต ประพันธ์ขึ้นเพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชนโดยอิงอาศัยหลักคำสอนของพระมหามุนีเนื่องจากความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธองค์ผู้ทรงเป็นจอมมุนี มิใช่ต้องการจะอวดอ้างความเป็นผู้คงแก่เรียนหรือความชำนาญในเชิงกวีแต่อย่างใด สารคที่ 28 ชื่อว่าการแจกพระบรมสารีริกธาตุในมหากาพย์พุทธจริตจบเพียงเท่านี้ นี้คือผลงานของอาจารย์อัศวโคตผู้เป็นบุตรของนางสุวรรณักษีผู้เป็นภิกษุชาวเมืองสาเกตผู้เป็นมหากวีและเป็นนักโต้วาทีที่ยิ่งใหญ่